วันนี้ผมมีผู้ช่วยคนเก่งของผมนะครับ ก็คือน้องอะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อไอซ์เด็กหญิงภาวพิษเพียรชูชัยค่ะ
น้องไอซ์ชอบเรียนวิทยาศาสตร์หรือเปล่าครับ
ไม่ชอบเลยค่ะ
อ้าวทำไมไม่ชอบล่ะครับ
ก็มันน่าเบื่อไม่มีอะไรสนุกสนุกเลย
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถที่ทำวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องสนุกสนุกอย่างนี้น้องไอซ์คิดว่าจะทำให้น้องไอซ์เนี่ยอยากเรียนวิทยาศาสตร์หรือเปล่าครับ
ค่ะ
อุปกรณ์ที่เราต้องใช้เนี่ยก็ง่ายนิดเดียวนะครับ เราทำเราเอากล่องนี้นะครับ เอากระดาษแข็งนะครับ ประมาณสักสองนิ้วคูณประมาณห้านิ้วเนี่ยนะครับ มาพับให้เป็นคล้ายๆ กล่องไม้ขีดไฟอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็ตัดกระดาษอ่อนสักนิดหนึ่งนะครับ ให้มีความกว้างแล้วก็ความยาวเนี่ยมากกว่ายาวมากกว่ากระดาษแข็งนี้นะครับสักนิดหนึ่งเพราะว่าตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะเอากระดาษแข็งเนี่ยสอดเข้าไปในกระดาษอ่อนอันนี้นะครับ พี่ก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้รูปร่างออกมาเป็นคล้ายๆอย่างนี้นะครับ เป็นคล้ายๆเหมือนกับกล่องไม้ขีดไฟนะครับ เราก็มีโฟมแล้วก็มีบอร์ดนะครับ มีแผ่นยางที่เราเรียกว่า อี วี เอ ไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นทางให้เรานะครับ ใส่กล่องเดินลงมานะครับ ก่อนอื่นถ้าหากว่าพี่เอากล่องนี้มาวางอย่างนี้ มันจะสามารถที่จะเดินจากตรงนี้ไปหาน้องไอได้ปะ
ไม่ได้
เหรอ น้องไอว่าไม่ได้ใช่ไหม เห็นไหมนี่ขนาดยกสูงอะนะ มันก็ไม่สามารถไปได้นะ คราวนี้เนี่ยเราจะมีตัวช่วยของเราเหมือนกันนะครับ ตัวช่วยของเราเนี่ยน้องไอคิดว่าเราจะใช้อะไรดี
ลูกแก้ว
อ๋อเก่งมากเลยนะครับ ผมก็ได้เตรียมลูกแก้วไว้อยู่ในแก้วนี้แล้วครับ เราจะใช้ลูกแก้วประมาณสักสามลูกนะครับ เราก็ใส่เข้าไปด้านในอย่างนี้นะครับ ไม่ให้มันหล่นลงมา แล้วเราก็เอาตรงนี้ปิด เดี๋ยวพี่จะผลักมันลงไปนะครับ เห็นไหมครับ ต่างจากเมื่อกี้ไหม
ค่ะ
ต่างกันเลยนะครับ ยิ่งเราชันมาก ยกให้สูงมากเท่าไหร่นี่นะครับ มันก็จะมีแรงทำให้มันวิ่งลงไปข้างล่างเห็นไหมถึงน้องไอซ์เลยนะครับ มีของเล่นสนุกสนุกอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้อะไรครับ
ลูกเหล็ก
ลูกเหล็กเนาะเป็นลูกกลมๆที่เราใส่ขึ้นมา น้องไอซ์ครับ เราเอาแคปซูลยานี้นะครับ แคปซูลยาที่อาจจะหมดอายุแล้วก็ได้นะครับ เอาเอายาข้างในเนี่ยเราแกะออก แล้วก็เราเอาลูกเหล็กเนี่ยข้างในใส่ลงไปอย่างนี้นะครับอ่าเดี๋ยวนับพร้อมกันอ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ดูสิครับ คราวนี้เนี่ยแค่นี้ทำให้วิทยาศาสตร์สนุกขึ้นหรือยัง
ค่ะ
ก็สนุกขึ้นนิดนึงเยอะถูกไหมครับโอเค
ค่ะ
สาเหตุที่กล่องหรือว่าแคปซูลเดินได้เป็นเพราะว่าลูกแก้วหรือลูกเหล็กที่อยู่ด้านในกลิ้งสลับตำแหน่งไปมานะครับ เมื่อเราปล่อยกล่องหรือว่าแคปซูลจากด้านบนของแผ่นกระดาน ลูกแก้วหรือลูกเหล็กจะไหลลงมาตามแรงโน้มถ่วง ลงมาที่ด้านล่างของกล่องหรือแคปซูลทำให้เกิดโมเมนตัมเพียงพอที่จะทำให้กล่องหรือว่าแคปซูลนี่นะครับเหวี่ยงด้านที่เบากว่าลงไปด้านล่าง นับเป็นการเดินหนึ่งรอบ และจะเกิดลักษณะแบบเดียวกันนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆจนสุดทางลาดนะครับ